เสี่ยยะครับ
ครับ
ผมเป็นคนจน อยากได้กระบะสี่ประตูผ่อนค่างวดถูกๆนะเสี่ยยะพอจะมีแนะนำไหมครับ
นั่นไง เอฟ ซี เสี่ยยะอีกแล้วใช่ไหม
เอฟ ซี
ไปมากี่ที่แล้วครับ
ไปมาสิบที่ยี่สิบที่แล้ว
สิบที่ยี่สิบที่กระบะขวัญใจคนจน
รุ่นอื่นไม่เอา
ไม่เอาอีก
จะเอาแต่อีซูซุมีไหมครับ
จะจะเอาแต่อีซูซุ
ใช่
อยากเป็นหนี้ทั้งทีผมก็เลยอยากเลือกอีซูซุว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเอาเอานี่กำลังรีวิวให้พอดีเลยผมละคิดมาหลายวันแล้วว่า <laughs> ต้องมี เอฟ ซี ทักเข้ามาขอแน่เลยกระบะสี่ประตูอีซูซุเนี่ย เอฟ ซี กระบะขวัญใจคนจนต้องเสี่ยยะบ้านท่าใครที่เป็น เอฟ ซี เสี่ยยะอยู่พิมพ์คำว่า เอฟ ซี เสี่ยยะกระบะขวัญใจคนจนเดี๋ยวเสี่ยจัดให้ครับผมกับตัวนี้เลย หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สี่ ประตู สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย แอล อี ดี กระจังหน้าโครเมียมไม่ให้น้อยหน้าจะเป็นคนจนแล้วยังไงผมเป็นหนี้ทั้งทีผมก็อยากได้ดีๆถูกไหม
ใช่ครับ
เสี่ยยะจัดให้เป็นไง ที อี สามสิบเจ็ด ครอบเบรกแบมโบ้แม็กใหม่ยางใหม่เอาไปค้าเอาไปขายเอาไปทำมาหากินแต่ขออย่างเดียวครับ ขอได้ไหม
ขออะไรครับ
ออกไปแล้วต้องทำมาหากินด้วยไม่ใช่ออกไปแล้วไปปั่นโซลงประสอดนอนเล่นอยู่บ้าน ไม่เอานะออกไปต้องทำมาหากินไม่นอนอู่นอนเวรนะครับเราอย่าทำให้ชีวิตเราตกต่ำฉะนั้นเป็นหนี้แล้วเราต้องขยันสร้างเนื้อสร้างตัวนะผลักดันชีวิตตัวเองผลักดันโอกาสครับเสี่ยยะให้โอกาสและลูกค้าก็ต้องดูแลตัวเองด้วยโอเคไหม
โอเคครับเสี่ยยะ
ฟังเสียง ฟังเสียงท่อด้วยไหม
ฟังครับ
รู้ว่าอยากได้ก็จะจัดให้เอา นิดนึง เลขไมล์สองหมื่นโลวัดรอบหนึ่งตัวโอ้โหโคตรสุดไหมเสี่ยยะสุดไหม
โคตรสุด
เป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนกระบะขวัญใจคนจนต้องเสี่ยยะบ้านท่ามาดูห้องเครื่องห้องเครื่องโคตรสุดนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องเดิมเครื่องเดิมครับใช้งานยาวหากินยาวไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมออกไปไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่ใช่ออกรถไปครับ ซ่อมตั้งแต่วันรับรถจนวันปล่อยยึดก็ยังซ่อมไม่เลิกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องเครื่องเดิมๆถูกต้องไหมเอาไปทำมาหากินเอาไปค้าเอาไปขายเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวเอาไปสร้างขวัญสร้างอาชีพกระบะขวัญใจคนจนต้องเสี่ยยะบ้านท่าค่างวด
ใช่แล้วครับเสี่ย
เจ็ดพัน บาท หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สี่ ประตูเสี่ยยะบ้านท่าจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะพิมพ์คำว่า เอฟ ซี เสี่ยยะกระบะขวัญใจคนจนแล้วแชร์ไปเสี่ยยะจัดให้ครับผมแจ๋ว